รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จำนวนเงินเพิ่มบำนาญชราภาพต่อปี สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่มีเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ช่วง แปดพัน ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย สี่พันแปดร้อย บาททุกๆคน รับเงินบำนาญชราภาพต่อปีเท่าไหร่ มากน้อย ขึ้นอยู่ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการสื่อสารข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคม เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเงินชราภาพผ่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel เช่นเคยเช่นเดิม หรือที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมทุกๆมาตรา ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ กันก็ตามนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเรื่องของสิทธิประโยชน์ประกันสังคม เรื่องของเงินชราภาพเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงาน ของคนประกันสังคม เรามาทำการอัปเดตสาระความรู้วันนี้ประจำวันพฤหัสบดี วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ ก่อนที่ท่านจะติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดติดตาม กด Subscribe และหากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดส่งต่อได้เลยนะครับ มาติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม ผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ งวดขึ้นไป หรือมากกว่า สิบห้า ปี ตามกฎหมาย เงินชราภาพประกันสังคม ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต ซึ่งตามสูตรสำนักงานประกันสังคม หากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบครบ สิบสอง เดือน สิบสอง งวด หรือ หนึ่ง ปี ที่มีงวดเงินสมทบเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน เกิน สิบห้า ปี สำนักงานประกันสังคมจะบวกเปอร์เซ็นต์สำหรับการคิดเงินบำนาญชราภาพเพิ่ม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อการส่งเงินสมทบครบ สิบสอง เดือน ซึ่งหากคิดเป็นตัวเงิน ผู้ประกันตน จะคิดง่ายตามภาพตารางตัวอย่างให้เห็นกันนะครับ ซึ่งซ้ายมือเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายจะอยู่ระหว่าง แปดพัน ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วในกรณีขวามือ สิบสอง เดือนหมายถึงผู้ประกันตน ที่ส่งเงินสมทบครบ สิบสอง เดือน ครบ สิบสอง งวด หรือ หนึ่ง ปี ทางสำนักงานประกันสังคมจะบวก การคิดจำนวนเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อการส่งเงินสมทบครบทุกๆ สิบสอง เดือน มาดูกันนะครับ หากผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มีเงินเดือนเฉลี่ย แปดพัน บาท ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จะมีเงินบำนาญชราภาพต่อปี เป็นเงินต่อปีเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อปี หากผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มีเงินเดือนเฉลี่ย แปดพันห้าร้อย บาท ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จะมีเงินชราภาพต่อปี หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท จุดห้าสิบสตางค์ หากผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มีเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายเท่ากับ เก้าพัน บาท จะมีเงินบำนาญชราภาพต่อปีเป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทต่อปี หากผู้ประกันตนมีเงินเดือนเฉลี่ย เก้าพันห้าร้อย บาท ผู้ประกันตนจะมีเงินชราภาพเพิ่มขึ้นต่อปีเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาทจุดห้าสิบสตางค์ กรณีที่ผู้ประกันตนมีเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จะมีเงินบำนาญชราภาพต่อปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทต่อปี มีเงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จะมีเงินบำนาญชราภาพเพิ่มขึ้นต่อปี หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อปี ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มีเงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน บาท และหากส่งเงินสมทบครบ สิบสอง เดือน ทุกๆ สิบสอง เดือน จะมีเงินบำนาญชราภาพต่อปี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อปี ผู้ประกันตนที่มีเงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ผู้ประกันตนจะมีเงินบำนาญชราภาพต่อปีเท่ากับ สองร้อยสิบ บาทต่อปี และในกรณีที่ผู้ประกันตนมีเงินเดือนเฉลี่ยเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เกินเพดานสำนักงานประกันสังคมกำหนด ผู้ประกันตนจะได้รับเงินชราภาพต่อปีเท่ากับปีละ สองร้อยยี่สิบห้า บาทต่อปี สูงสุดไม่เกินนี้ ตามสูตรการคิดคำนวณเงินบำนาญชราภาพ จะนำเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย คูณกับจำนวน หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า คิดเงินบำนาญชราภาพต่อเดือนเท่ากันทุกๆคน ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพต่อปีสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เพิ่มขึ้นต่อปี เจ็ดสิบสอง บาท ต่อการส่งเงินสมทบมาตรา สามสิบเก้า ที่ส่งเงินสมทบ สิบสอง เดือน สิบสอง งวด หรือ หนึ่ง ปี เท่ากันทุกๆคนเลยนะครับ ซึ่งเงินบำนาญชราภาพต่อปีมากน้อยขึ้นอยู่กับเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายของแต่ละคน หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนหลายคนหลายท่านนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดส่งต่อได้เลย สวัสดีครับ